สวัสดีครับ เอฟ ซี น้าตีมีดเดินป่าครับ วันนี้น้าตีมีสินค้าใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เป็นสายลุยครับ สายลุยน้าตีจะมีอยู่สองแบบนะครับ แบบแรกจะเป็นมีดอีเน็ปครับ แบบที่สองจะเป็นมีดแรมโบ้นะครับ แบบที่สามคือแบบนี้ครับ แบบใหม่ล่าสุดเป็นมีดแคมป์สายลุยครับ มา มาดูครับ นี่ครับ เป็นบริษัทเดียวกันกับมีดอีเน็ปกับมีดอ่าแรมโบ้นะครับดูซองครับ ซองใส่มีดคล้ายกัน ยิ่งซองตัวนี้ครับ ดำตัดเขียวนะครับ เหมือนกับซองของมีดแรมโบ้เลยนะครับ มาดูครับ ด้านในมีดครับ ก่อนอื่นแกะสายรัดด้ามก่อนนะครับ นี่ครับ แล้วก็ใช้หัวแม่มือดันตรงนี้ครับ นี่ ดูครับ เป็นสไตล์มีดแคมป์นะครับ จะเรียกว่าสปาร์ตาก็ได้นะครับ หรือจะเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ นะบอกไม่ถูกนะ ทรงมัน หัวมัน drop มาเหมือนโบวี่ แต่มันไม่ใช่ เพราะตัวนี้มันตรงนะครับ นี่สวยงามมากครับ สายลุย ดูอีกด้านครับ โอ้โห สวยงามมากครับ จับกระชับมือแล้วน้ำหนักดีครับ กำลังดีเลยครับ ดูครับ ปุ๊บ เห็นไหมครับ ที่เหลือนะครับ ที่จับเหลือ เหลือทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แล้วตัวนี้ครับมีจะงอยท้ายด้ามเอาไว้ล็อกอุ้งมือ อยู่เลยนะครับเนี่ย อยู่หมัดเลยแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ มา มาดูสเปคของตัวมีดกันครับ อ๋อ บอกราคากันก่อนเลยดีกว่าครับ สำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิป อ่า ชอบแบบดูคลิปไม่ค่อยจบเนาะ อ่ะ ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ถ้าเป็นสายลุยราคาจะเท่ากันทั้งสามแบบเลยนะครับ ความยาวของใบมีดครับ อยู่ที่ เก้าจุดสอง นิ้วครับ เหลือ เหลือ เหลือเฟือครับ เก้าจุดสอง นิ้วนี่ใช้งานได้อะไรได้เยอะมากครับ ฟังชื่อครับสายลุยคือใช้งานหนักได้สบายนะครับ ความกว้างอยู่ที่ สอง นิ้วเต็มนะ สันมีดหนาอยู่ที่ หก มิลครับ โอ้โห ด้ามจับ เอ บี เอส เห็นไหมครับ นี่ตรงนี้ครับ เสน่ห์ ไฮไลท์ตรงนี้ มีรูร้อยเชือก สองรู แล้วก็ท้ายด้ามเหมือนเดิมครับ เอาไว้ทุบของแข็งได้ มีเหล็กโผล่ตรงนี้ นะ สวยงามมาก อือหือ สวยจริงๆครับ นี่มาพร้อมกับซอง Kydex แบบนี้เลยครับ เฉพาะซอง Kydex ถ้าเล่นสองสีแบบนี้นะครับ ถ้าอยู่ที่บ้านเราก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ถ้าเป็นมีดที่ยาว เก้า นิ้วนะครับ ใบ เก้า นิ้วเนี่ย เฉพาะซองใส่มีดที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทแล้วครับนะ Kydex แท้ๆนะครับ สีดำด้านตัดด้วยสีเขียว โอ้ สวยครับ มาดูครับ โอ้ แล้วได้มีดด้วย หนึ่งพันสองร้อย บาทนี้ได้มีดด้วย เหมือนกับซื้อซองแถมมีดนะ <laughs> แต่นี่ซื้อมีดแถมซองนะ สลับกันนิดเดียวนะ คุ้มเกินคุ้มครับ ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นเองครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ทักทายนาตีมาได้ครับ แอดไลน์ใต้คลิปนะครับ อ่า โอเคครับ สนใจทักทายมาได้ครับ สวัสดีครับ